สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่านนะครับ สืบเนื่องจากในสัปดาห์ที่ผ่านมาคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยได้มีการประชาสัมพันธ์หลักสูตรใหม่ หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตสาขาทันตกรรมบูรณาการนะครับ แล้วก็มีผู้ที่สนใจเข้ามามากมาย แล้วก็มีคำถามที่อยากสงสัยนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราก็ได้รับเกียรติจาก
ครับ
รองคณบดีฝ่ายบัณฑิตศึกษารองศาสตราจารย์ทันตแพทย์ดรไพโรจน์ หลินสุวรรณนท์ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์พอดีว่าเห็นหลักสูตรนี้เนี่ยได้รับความสนใจเยอะมากๆเลยครับอาจารย์เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสอันดีที่จะได้มาไขข้อสงสัยนะครับ
ครับ ครับผมครับ
เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าว่าคอนเซปต์ของหลักสูตรเนี่ยทำไมในปีการศึกษา 2567 เนี่ยคณะทันตจุฬาถึงมีเปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรหรือถ้าเรียกสั้นๆว่า PG หลายหลักสูตรนะครับ
เดี๋ยวนี้ความต้องการในการเรียนของผู้เรียนเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับนะฮะคือทางคณะทันตแพทยศาสตร์เนี่ยก็จะมีการ survey นะครับที่คิดว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราคือผู้จะเข้ามาเรียนเนี่ยหลังๆก็พบว่า ไม่ใช่ทุกคนนะครับอยากจะเป็น เรียนระยะเวลายาวๆอย่างเช่น3ปี2ปีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เทรนด์ก็เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนก็อยากจะโฟกัสไปตรงที่จุดที่ตัวเองอยากต้องการปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับก็เป็นที่มาของว่าทำให้เราเนี่ยทำ short course มากขึ้น ก็เลยคิดว่าเราก็นอกจากจะมีหลักสูตรปโทปเอกวุฒิบัตรแล้วเนี่ยก็คิดว่าเราสนใจที่จะเปิดหลักสูตร PG นะครับเพื่อรองรับ ผู้เรียนกลุ่มนี้
คอนเซปต์ของ IDS เลยดีกว่านะครับ
ครับผมครับ
หลักสูตรของ IDS เนี่ยเห็นในโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์เขียนว่า personalized and flexible program เนี่ยมันหมายความว่ายังไง
เมื่อก่อนเนี่ยทุกคนเนี่ยจะมีทางเลือกเดียวคือทุกคนเนี่ยต้อง ลางานมาเรียนนะครับมาเป็น register เป็นเด็กของเรานะครับอันนี้เนี่ย ก็เป็น rigid curriculum ไป flexible ก็หมายความว่าในหลักสูตร IDS เนี่ยครับมันจะมีหลายๆ track นะครับ track ที่ 1 ก็คือผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะลาเรียนแล้วมาเรียนเราเป็น full time ก็ได้
อืมครับ
นะครับ track ที่ 2 ก็คือ เราจะเปิดเป็นโมดูลตามที่เราเปิดอยู่ทุกปีครับคือปีหนึ่งเราเปิดเยอะนะฮะมีประมาณหลายเป็นผมว่าเป็น 10 โมดูลนั่นแหละแล้วก็ถ้าเกิดว่าผู้เรียนตอนนี้ว่างตอนไหนนะครับแล้วก็เผอิญมาตรงกับสาขาวิชาที่ตัวเองต้องการเรียนเนี่ยก็มา register
ครับ
นะครับพอเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีเก็บ ผลลัพธ์การเรียนรู้เนาะแล้วก็เก็บเป็นเครดิตนะครับเครดิตตัวนี้ก็จะไปเก็บใน credit bank ของจุฬานะครับเพราะฉะนั้นตัว credit bank เนี่ยพอมี credit bank เกิดขึ้นเด็กคนนั้นก็จะมีโปรไฟล์ของตัวเองนะครับคือผู้เรียนทุกคนที่มาเรียนกับเราเนี่ยเราจะ create profile ให้นะครับแล้วก็จะ register ไปเลยว่าคุณเรียนอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็มีเครดิตเท่าไหร่นะครับตอนนี้ตัวเครดิตเนี่ยก็สามารถต่อยอดเข้ามาในหลักสูตรนี้ได้นะครับ
อืม
อย่างสมมุติว่าหลักสูตรนี้เป็น 24 หน่วยกิตเนี่ยคุณเรียนกับเรามาแล้วเนี่ย 12 หน่วยกิตนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณมาเรียนกับเราตอนมา register เป็น full time เนี่ย คุณก็ มาลงทะเบียนแค่ 12 หน่วยกิตนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นลักษณะของ flexible คือว่าผู้เรียนเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็น full time ก็ได้นะครับหรือว่าไม่ต้องการเป็น full time ก็เป็น learner คือเรียนเฉพาะเวลาที่ต้องการแล้วเก็บเครดิตกับเรา แล้วเมื่อไหร่พร้อมปุ๊บเนี่ยก็มาเป็นนักเรียนของเราต่อไปครับ อันนี้คือว่า flexible นะครับ personalize ก็หมายความว่าตอนนี้คุณเนี่ยสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าคุณชอบแบบไหนนะครับคุณอยากเรียนอะไรนะครับอย่างใน IDS เนี่ยเรามีทั้งหมด 8 modules นะฮะก็มีหลากหลายสาขาวิชามากเลย ตั้งแต่ endo นะ perio pros นะครับ surgery นะครับเยอะแยะไปหมดนะครับคุณเลือกเลยคุณอยากเรียนอะไรนะครับแล้วก็คุณก็ target ไปเลยว่าคุณต้องการที่จะโตขึ้นเป็นแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นลักษณะของ customize นะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะมี area ของ interest ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นตอบโจทย์ว่าตัวเองต้องการอะไรพัฒนาอะไร ก็ลงเรียนเฉพาะอันนั้นนะครับอันนี้เป็นลักษณะของ personalized program ครับ
ในกลุ่มคนที่มาเรียน full time ของหลักสูตร IDS ต้องลาเรียนมาหรือไม่ครับ
ครับ ครับถ้าเป็น full time เนี่ยก็ track นี้ต้องลาเรียนครับ PG ก็คือ 1 ปีนะครับ 1 ปีเนี่ยผู้เรียนต้องเรียนอะไรบ้างนะครับพอถ้าเป็นลักษณะของ full time เนี่ยของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด 8 modules นะฮะผู้เรียนเนี่ยเลือก 3 โมดูลแล้วก็มีโมดูลบังคับอันหนึ่งของเรา ที่เราคิดว่าทุกคนต้องรู้ ก็คือการตรวจและการทำ emergency treatment ให้ได้นะวางแผนการรักษาให้เป็นระบบให้ได้
ครับผม
อันนี้เป็นโมดูลบังคับที่เราคิดว่าทุกคนต้องทำนะครับส่วนอีก 3 โมดูลเนี่ยก็เลือกตามอัธยาศัยเลย ว่าไม่อยากลาเรียนก็ต้องเป็นอีก track หนึ่งก็เป็น track learners ของเรา ก็คือลงทะเบียนเฉพาะโมดูลที่ตัวเองต้องการนะครับและเดี๋ยวทางคณะเนี่ยจะเก็บเครดิตให้ผู้เรียนนะครับครับ
ซึ่งคอนเซปต์อันนี้ที่ผมเคยได้ยินมาจะเรียกว่า non degree to degree ถูกต้องไหมครับอาจารย์
ถูกต้องครับครับผมว่าแนวโน้มในการศึกษาน่าจะเป็นลักษณะนี้เนาะ
ครับ
นะครับคือก็ทุกคนด้วยความที่มีเงื่อนไขในคือเงื่อนไขของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับนะบางคนก็ไม่สามารถที่จะลาเรียนได้แหละ ก็เป็นลักษณะที่สะสมเป็น non degree ก็หมายความว่าคุณเรียนนอกระบบไปนะครับก็เก็บเครดิตไว้ แล้วคุณพร้อมเมื่อไหร่ คุณมาเป็นนักเรียนของเรา เราก็ grant degree ให้เป็นปริญญาจุฬาให้ครับครับผม
ได้ครับซึ่งอันนี้เป็นอีกหนึ่งคำถามที่มีคนสงสัยเข้ามาค่อนข้างมากเลยครับว่า non degree to degree เนี่ยเพื่อมาจบการศึกษาจากวุฒิจุฬาได้มีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับก็ปกติแล้วคือมันจะมีกฎในการดำเนินการการศึกษาระดับอุดมศึกษานะครับคือทุกคนเนี่ยต้องคือที่นี่เน้นมากเรื่องคุณภาพของการศึกษาเนาะนะครับก็หมายความว่าทุกอย่างเนี่ยต้องเป็นไปตามมาตรฐานนะครับทั้งชั่วโมงในการอบรมเนาะแล้วก็คุณภาพของอาจารย์นะครับผลลัพธ์การเรียนรู้ต่างๆนานาต้องตอบโจทย์
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะขอดีกรีกับเราได้เนี่ยก็หมายความว่าคุณ fulfill requirement พวกนี้ ก็คือเป็นนักเรียนของเราเนาะแล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็มีความสามารถในการทำหลาย ๆ อย่างที่เราต้องการนะครับคือมั่นใจได้ว่าจบออกไปทำงานได้แน่ ๆสำคัญคือมีการ evaluation ก็คือการ assessment นะฮะถ้าคุณผ่านการ assessment เนี่ยก็จะได้ดีกรีของเราไป
ในโมดูลที่เรียนนะครับมีจะได้ทำเคสคลินิกไหมครับ
ครับคือแต่ละโมดูลเนี่ยจะมีความหลากหลายนะจะมีจุดเน้นไม่ค่อยเหมือนกันนะครับนะฮะคือโดยทั่วๆไปเนี่ยทุกโมดูลเนี่ยที่จะได้แน่ๆก็คือจะมี บรรยายเนาะแล้วก็จะมีสัมมนา มี case present นะฮะแล้วก็การปฏิบัติการในห้องแลบซึ่งในห้องแลบของที่คณะเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ เป็น lab simulation lab ซึ่งเป็นเสมือนจริงเลยแหละ ภายใต้การควบคุมของอาจารย์ที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็บางโมดูลก็จะมีทำในคลินิกด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทุกโมดูลที่ทำในคลินิกนะครับ
ครับ
แต่ว่าคุณหมอไม่ต้องกังวลนะครับ คือ aim ของคอร์สนี้คือการ reskill กับ upskill ก็หมายความว่าคุณหมอรู้อะไรมาก็ตามเนี่ยคุณหมอได้ต่อยอดแน่ๆนะครับด้วยเครื่องมือแล้วก็เทคนิคนะฮะที่ทันสมัยขึ้นนะครับภายใต้การควบคุมของอาจารย์
หนึ่งคำถามสำคัญครับที่ค่อนข้างจะเป็นต้องใช้คำว่าไม้เบื่อไม้เมากับคนที่มาเรียนก็คือเรียนในหลักสูตรนี้ต้องทำวิจัยไหมครับอาจารย์
อ๋อไม่มีครับ คือหลักสูตรนี้เป็นวิชาชีพนะไม่ใช่วิชาการ คือหลักสูตรของทั่วๆไปครับมันเป็นแบ่งเป็นวิชาชีพวิชาการ ก็คือวิชาชีพก็คือเน้นการ up skill re skill นี่แหละนะครับ ส่วนวิชาการก็ต้องมีวิจัยด้วยนะครับ หลักสูตรนี้ไม่มีวิจัยนะครับนะแต่ว่าการไม่มีวิจัยเนี่ยมันก็มีข้อเสียนะ คือ มันทำให้บางทีเนี่ยเวลาอ่าน paper เนี่ยจะอ่านได้ไม่คล่องเท่าไหร่ ไม่เห็นจุด point แต่ไม่ต้องกลัวครับ คือในหลักสูตรนี้มันจะมีเน้นการอ่านลักษณะ literature ที่มันมีความทันสมัยเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้เรียนเนี่ยหลังจากที่เรียนกับเราแล้วเนี่ยครับก็เวลาอ่าน paper ที่มันออกมาใหม่ๆเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าใจและนำไปประยุกต์ใช้ได้ครับครับ
ได้เล่าเรียนเขียนโปสเตอร์เขียนว่า
ครับ
201,000 บาทถึง 266,000 บาทครับคือรวมหมดสำหรับคนที่มาเรียน
ครับ
full course จริงไหมครับมีอะไรแอบแฝงไม่บอกอีกหรือเปล่า
อ๋อไม่มีครับ คือหลักๆเป็นอย่างนี้ครับ คือด้วยความพอ register เป็น full time ของจุฬาเนี่ยจุฬาจะเก็บค่าเล่าเรียนแน่ๆนะครับ ในหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยประมาณสัก40,000 40,000 กว่าบาทถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้เป็น compulsory ทุกคนต้องจ่ายนะครับ ส่วนว่ามันกลายเป็น 200,000 ได้ไงภายใน 1 ปีก็คือก็หมายความว่ามันก็แล้วแต่ว่า คุณเลือกโมดูลอะไรนะครับ เพราะว่าโมดูลแต่ละอันเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายไม่เท่ากันนะครับ มันก็ range ตั้งแต่โมดูลที่ ราคาถูกที่สุดคือประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ไปจนถึง 50,000 บาทนะครับ 50,000 บาทถามว่าแพงไหมผมว่าไม่แพงนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้เรียนที่เคยไปทำ training ข้างนอกเนี่ยจะทราบเลยว่าคอร์สอย่างทำ implant เนี้ยคอร์สหนึ่งผมว่าหลายแสนนะครับคุณสามารถที่มาเรียนกับเราเนี่ยภายใต้งบประมาณประมาณ50,000 บาทเท่านั้นเองนะครับจริงผมเชิญชวนนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าคุณภาพก็ดีนะครับ แล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกห้องปฏิบัติการเครื่องมือเครื่องไม้ แล้วก็อาจารย์เนี่ยก็ qualify นะครับ ก็คิดว่าอยากจะเชิญชวนให้มาเรียนนะครับ
ได้ครับไม่มีอะไรแอบแฝงแน่นอน
ไม่มีครับ เท่านี้ครับ
ได้ครับทีนี้มาเรื่องของการรับสมัครในปีนี้ดีกว่าครับเห็นในโปสเตอร์รับสมัครบอกว่าจะรับประมาณ5คนครับอาจารย์มีสอบข้อเขียนหรือว่ามีสอบสัมภาษณ์อย่างเดียวครับอาจารย์
อ๋อ ครับก็ตอนนี้ตั้งเป้าไว้ที่ 5 คนนะครับ แต่ว่าถ้ามีมากกว่านั้นเราก็จะพิจารณานะครับแต่ขอดูเหตุการณ์นิดหนึ่งก่อนนะครับ ก็ไม่มีฮะไม่มีข้อเขียนครับครับก็คือ จริงๆ อันนี้มันก็เหมาะกับคนที่อาจจะเหมาะที่จบไปแล้วนะครับหลายๆ ปีแล้วต้องการทำได้หลาย ๆ skill เนี่ยก็มาเรียนกับเรา ขณะเดียวกันเนี่ยพวกทันตแพทย์จบใหม่ อันนี้ผมว่ามีประโยชน์นะครับเพราะตัวเองอ่ะได้ explore ว่าตัวเองชอบอะไรแน่ๆได้ด้วยการที่มาลองทำนู่นทำนี่ในหลาย
ครับ
ๆ specialty นะฮะแล้วก็ทำให้ ตัว skill ในทุกด้านเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับแต่ว่าพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าคิดว่าสนใจโมดูลไหน area ไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนต่อได้นะครับลักษณะนั้นครับ
ได้ ปีการศึกษา 2568 มีคนมองข้ามช็อตจะยังมีเปิดหลักสูตรนี้อยู่ไหมครับอาจารย์
ครับก็มีครับมีครับ แล้วก็คิดว่าก็คงจะปีถัดๆไปอาจจะมีโมดูลเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับเราก็จะ recruit แล้วก็มีการปรับให้มันรู้สึกมีความทันสมัย ตอบสนองต่อผู้เรียนได้ตลอดเวลานะครับ
ก็มี คำถามสุดท้ายครับคิดว่าทำไมครับทำไมต้องเป็นหลักสูตร IDS ผู้เรียนเนี่ยเรียนไปแล้วจะได้อะไรบ้างครับอาจารย์
ครับโอเคครับอย่างที่เกริ่นมาเบื้องต้นนะครับผมก็รู้สึกว่า หลักสูตร IDS เนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่าผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะ customize ได้ว่าตัวเองต้องการอะไรเนาะ ผมว่านี้จะตอบโจทย์คือผมว่าทุกคนเนี่ยเวลาจะก่อนจะเข้ามาเรียนก็อาจจะมี ธงอยู่ในใจแล้วล่ะว่าตัวเองอยากทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็คิดว่าหลักสูตรนี้น่าจะตอบโจทย์ได้นะครับนะฮะเน้นในเรื่องของการ เพิ่มพูนความรู้แล้วก็ทักษะในการปฏิบัติการนะครับ
เชิญอาจารย์เชิญชวนผู้ที่สนใจเข้าเรียนในหลักสูตรนิดนึงครับอาจารย์
ครับครับก็พื้นฐานในการออกแบบอ่ะมันเกิดจากความต้องการของผู้เรียนมาเป็นหลักนะครับ ผู้เรียนเนี่ยต้องการที่จะ up skill ตัวเองต้องการหาความรู้เพิ่มเติมอะไรเงี้ยผมมีความรู้สึกว่าหลักสูตรนี้น่าจะตอบโจทย์ได้นะครับ
สำหรับในช่วงนี้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจหลักสูตรของเราก็ตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับก็เปิด 18 เมษาถึง 9 พฤษภานะครับก็รายละเอียดเนี่ยจริงๆก็อยู่ในเพจนะทั้งในเว็บไซต์ของคณะทันตแพทย์นะครับแล้วก็ใน Facebook นะของคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬานะครับเข้าไปดูแล้วมีคำถามหรืออะไรนะครับก็ติดต่อมาที่ฝ่ายบัณฑิตของคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาได้นะครับเชิญชวนนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งของคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬานะครับครับ
ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับแล้วเรามาเป็นครอบครัวทันตะจุฬาด้วยกันนะครับ